แบบอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันทำให้เราแบบชีวิตเราสนุกขึ้นมากเลย
แล้วปกติอย่างนิ้วมีความพิเศษอะไรบ้าง ความพิเศษในความนี้
มีความพิเศษยังไง ผมว่า ของ Stella Dust มันมีความแบบผมว่าไม่ว่าเพศไหนอ่ะมันคือมันง่ายกับทุกเพศเลยแล้วก็ มันเบาแล้วมันก็ติดทนนานด้วยไม่ว่าจะแบบ ผมจะเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า กระดกน้ำแบบคือแบบ กินแบบอะไรแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้รู้สึกว่าแบบปกติเราต้องเติมลิปบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าปกติตอนเนี้ยคือไม่ต้องเติมอะไรแล้วเพราะว่ามันแบบมันอยู่
เออ ครับก็เป็นตัวแทนของผู้ชายด้วยเพราะปกติแบบเฮ้ยผู้ชายมันทาลิปได้เหรออะไรเงี้ย
ผมว่าไม่ว่าเพศไหนอ่ะ
เออ
มันถ้าเราชอบมันก็ทำไปเถอะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามอะ makeup หรืออะไรเงี้ยมัน
อืม
ผมว่าโลกมันไปไกลมากเลย
มีสีที่เจฟชอบ
เออ
ผมชอบเป็นลิน 003 กับฟูตูล่า 11 เป็นเบอร์ที่แบบใช้บ่อยใช่
ความพิเศษมันคืออะไร
ผมว่าความพิเศษของมันคือเหมือนผมรู้สึกมันเข้ากับหน้าผมอะบอกไม่ถูกเหมือนกันความพิเศษของมันคืออย่างที่บอกมันไม่ค่อยหลุด
อ่า อ่า
แล้วก็อย่างคือ มันมี ความ shine ของมัน
เออ
ที่มันแบบมัน gloss พอดีแล้วมันก็มีความแบบ
อืม
มันเหมือนแบบมันพอดีกับหน้าเรา มันส่งผิว
อื
ผมรู้สึก
ม
FJ ลุกทาได้
อะไรนะ
FJ ลุกทาได้
ทาได้
everyday look ได้เลยใช่
พี่เจฟป้ายยาคุณผู้ชาย
เออ
ผมก็แบบ suggest เลยนะครับผมจริงๆอยากให้ลองด้วยเพราะว่าแต่ละคนสีผิวเฉดไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็สีปากแบบ
อืม
base อะแต่ละคนเฉดไม่เหมือนกันผมเป็นคนปากซีดมากปกติเป็นคนปากซีดมากๆถ้าแบบไม่ทาลิปคือเหมือนคนป่วยอะ เพราะฉะนั้นผมว่าอยากให้ไปลองดูแล้วก็แบบเป็นลิป Stella Dust ที่มันแบบ มันอยู่ทนจริงๆสำหรับความ stain ของมันอะไรเงี้ยแล้วมันมีความเงาความวาวมันแบบพอดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนผมว่าเหมาะแล้วก็ถ้าเราชอบมันก็
ครับ
enjoy กับมัน
อ่ะพูดถึงล่าสุดที่สุดการรอคอยซิงเกิลใหม่
ครับ
คู่กับคุณนนท์
เริ่มจากตรงนี้ นี่
เออ
ก็ เป็นซิงเกิลหนึ่งที่แบบใช้เวลาแบบนานมากเพราะว่าจริงๆเราคุยกันตั้งแต่ช่วงแบบเรา
อืม
cover ด้วยกันตอนนู้นอะไรเงี้ยแล้วจนมาถึงตอนนี้มันคือมันใช้เวลานานมากคือเดินทางกว่าจะได้มาแบบในเวอร์ชันนี้
ครับกระแสตอบรับคือดีมาก
ใช่ก็จริงๆเมื่อวานติด iTunes อันดับหนึ่งด้วย
โอ้
ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบเพลงนี้
อืมคนบอกว่าร้องไห้ตามแบบหูเคลือบทองเป็นไงเรารู้สึกยังไง
จริงๆเพลงรักนะไม่ควรจะร้องไห้นะ
คนร้องไห้กันนะ
แต่เขาร้องไห้กันฉ่ำอยู่แต่ว่า ผมว่ามันแล้วแต่คนตีความแหละมันพูดถึงการที่แบบเหมือนแบบทุกนาทีมันไม่ได้วนกลับมาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่ามันขึ้นอยู่กับตีความแล้วก็ผมว่า
อืม อืม
อยากให้ทุกคน อยู่ในปัจจุบันอ่ะ
อ่า
มันคือเพลงที่แบบฟังแล้วแบบหายใจแล้วก็อยู่ในสิ่งที่ทำอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่ enjoy มันไหม
อืม แล้วถ้า
แฟนๆเขาแซวว่าเหมือนเป็นแบบคู่นิวจิ๋วเจนนี้
ไม่เอาได้ไหมพี่นิจิ๋วเขาเทพเกิน
เออ
พวกเรามาเป็นเพลงเดียวพอ เออผมว่า เออมันก็สนุกดี
อืมอืมอืม
ในการ collab กับนนท์ผมว่า มันมีอะไรให้แบบทำเยอะแล้วมันก็มันตลกอ่ะ
เออ
แบบอยู่ด้วยกันมันก็ตลกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คิดว่าการร้องเพลงด้วยกันพอร้องกับนนท์มันก็ คือมันรับส่งอะไรกันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ดี
อืม ถ้าเราย้อนเล่าตอนที่แบบว่าร่วมงานกันแบบว่าตอนที่แบบเข้าห้องอัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าเข้าขากันไหมหรือว่ามีปั่นกันไหม
ก็ด่ากันบ้างอะไรเงี้ย ตลกเว้ยแบบ ตลอดอะแบบถ่าย MV ด้วยอัดเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
คนมันก็จะแบบว่าเราแบบแอบเมาส์นนทนนท์หน่อยได้ไหมว่าแบบเขาแบบยังไงจริงจังกับขนาดไหนกับซิงเกิลนี้หรือยังไงบ้าง
จริงๆนนท์จริงจังกับทุกอย่างอยู่แล้วนะเป็นคนที่จริงจังกับแบบทุกอย่างเลยแบบ detail ทุกอย่างเขาก็ตอนจริงตอนทำเพลงเขาก็มีภาพในหัวเขาก็แบบ
เออ
เล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกยังไงเขาตีความยังไงอะไร
เออ
ก็แล้วแต่เราจะตีความแต่อันนี้คือสิ่งที่เขาตีความมา
เออ
ว่ามันพูดถึงแบบช่วงเวลาที่อย่างเราทั้งคู่
อืม
เราทำงานในวงการมันแบบนานอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ last long มันเพราะฉะนั้น
อ่า
enjoy กับมันในขณะที่มันยังอยู่
เออ
enjoy กับแฟน enjoy กับเสียงเพลงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ใช้ทุกนาทีให้มันคุ้มค่าที่สุด
ครับ มีความเห็นไม่ตรงกันไหมตอนที่แบบเฮ้ยหนึ่งตีกันหน่อยนิดนึงไหมมีไหม
เอาตีกัน ทุกเรื่องอยู่บนเรื่องเพลง
เอ้า เออ
พอมาทำงานกับเพื่อนสนิทมันยากไหมคะเจฟเพราะว่าเหมือนเราก็ติดเล่นกันทั้งคู่
เออ
เพราะว่าผมว่าเราทั้งคู่อะเวลาทำงานเราจริงจังแต่ว่าเวลานอกงานเราก็บ้าๆบอๆอะไรเงี้ยประมาณ
ไอ้อย่างนี้เรื่องแบบที่แบบต้องแบบกัดกันทะเลาะกันเรื่องอะไรส่วนใหญ่แบบ
มันได้ทุกเรื่องอะ <laughs> ก็
เออ
ไล่ไปเรื่อยเปื่อยมันชอบแซวไงนนท์อ่ะ
เออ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 
มันก็เราก็จะอยู่เฉยๆก็ไม่ได้ไงเราก็ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวมันก็เฮ้ยมันก็ไม่ใช่
เออ เออได้มีโอกาสไปหาเขาไหมเขาป่วยเขา admit แบบ
คือไม่ได้ไปแต่ก็ส่งกำลังใจไปเพราะว่าช่วงนั้นผมก็แบบยาวเหมือนกันผมก็ทำหลายอย่างหลายสิ่งอะไรเงี้ยใช่
เออ เข้าใจความรู้สึก
ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ทำ EP ด้วย
อืม
ของผมเองที่แบบมีรวมเพลง สากลแล้วก็มีเพลงพิเศษเพลงหนึ่งด้วยใช่ซึ่งอยากจะทำให้ทันภายในปลายปีนี้
ไปถึงไหนแล้วคะกี่เปอร์เซ็นต์ละ
อืม
ก็ผมว่าเพลงทุกเพลงครบแล้วเหลือแค่เนื้อ <laughs> เหลือแค่เนื้อเพลงแต่ว่าตัวเมโลดี้ตัวดนตรีอะไรเงี้ยก็เรียบร้อยแล้วก็น่าจะแบบเสร็จน่าช่วงเดือนหน้า
เจฟลงมือทำเองทุกเพลง
ผม แต่งเมโลดี้แล้วก็แบบเขียนคอร์ดเขียนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แต่ว่าโปรดิวเซอร์เนี่ยอาจจะต้องช่วยๆกันเพราะว่า
อืม
ในส่วนนั้นผมไม่มีเวลาจริงๆที่จะแบบไปทำในทุกๆเพลงให้มันแบบไป produce เองอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่แต่งเพลงก็เกือบจะตายแล้ว
มันจะเป็นแนวอะไรอย่างทั้งอัลบั้มหรือแบบหลากหลายไปหมดเลย
ผมว่าหลากหลายผมว่าหลากหลายผมเป็นคนที่ชอบแบบให้อัลบั้มมันมีเพลงที่มันหลากหลายกันแล้วก็มันเหมือนพูดในมุมที่มันแตกต่างกันมากๆเลย
จะมีเพลงรักจ๋าๆให้ฟังไหม
ก็จริงๆเพลงนี้เพลงรักนะเพลงนนท์นะแต่ว่าก็คงมีแหละมีแหละแล้วก็จริงๆมันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะอาจจะมีเพลงที่มันเหมาะกับวายความเป็นปีใหม่
เออ มีเพลงที่แบบว้าวแบบไม่เคยทำมาก่อนแบบว่า
โอ้ทุกเพลงเลยอะแล้วคือแบบคือพยายามจะแบบออกไปจาก comfort zone
อ๋อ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 
ตลอดอะไรเงี้ยก็เลยอยาก ลองไปทำในแนวนี้ดูซิลองอันนี้ดูซิอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองฟังดูก็จะรู้ว่ามันแบบ
เออ
มันต่างกันไปเรื่อยๆอ่ะ
เออแล้วกลัวคนมันกลัวคนไม่ get ไหมกับอะไรที่พูดไป
อ๋อผมว่าก็คงจะมีคน get และคนไม่ get อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของการทำเพลงเนาะแต่ว่าเราอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราอยากสนุกกับการทำเพลงอะไรเงี้ยมันก็ดีแหละที่เราออกเพลงที่มันแบบอ๋อเรารู้ว่าแนวประมาณนี้แหละแต่อยากจะออกอะไรมันที่มันแบบต่างบ้าง
เออ อืม มัน เออมันกดดันไหมเจ๊เวลาแบบคนคาดหวังในตัวเราเยอะมากแบบในเรื่องเกี่ยวกับงานเพลง
ผมว่าคนคาดหวังเยอะไม่ใช่หรอเราคาดหวังในตัวเอง
เออกดดันไหม
ความคาดหวังในตัวเองน่ากดดันน่ากลัวสุดแล้ว
อืม
แต่บางทีเราต้องมันก็มีแหละมันต้องสลัดเรื่องนั้นออกไปบ้างอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
อืม
การที่เพลงถูกชมเยอะๆการที่เราได้รางวัลอะไรเงี้ยเรา
อืม
enjoy กับมันแล้วเราก็ต้องทิ้งมันไปเพื่อเราไปทำสิ่งอื่นๆต่อเพราะไม่งั้นเราก็จะอยู่ที่เดิมเราก็จะอยู่กับแบบความสำเร็จเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่คือถามว่าเพลงต่อไปมันกดดันไหมถ้ามันออกมาไม่แบบ
อ่า
success เหมือนเดิมผมว่าความ
อืม
success ไม่ success ของเพลงมันขึ้นอยู่กับว่าเรา enjoy กับผลงานนั้นตอนที่เราปล่อยหรือยัง
แฟนๆเราคิดถึงฝีมือการแสดงนะคะ
ครับผมก็คิดว่าน่าจะได้ดูกันเร็วๆนี้เร็วๆอาจจะได้แบบนิดนึงนิดนึง
เฮ้ยมีแล้วถ่าย เออ
เสี้ยวหนึ่ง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 
เสี้ยวหนึ่ง เออ
ใช่
ติดตามเนาะ
ไป
ครับติดตาม
โอเคครับเจ๊ต่อ
จบแล้วครับ
จบแล้วท่าน
จบแล้วครับ
วันนี้น้อยนะครับแล้ว
<laughs>